M หกสิบ เอ สาม คือการพัฒนาที่สำคัญของรถถังหลักในตระกูล เอ็ม หกสิบ ซึ่งเป็นหนึ่งในรถถังที่ถูกผลิตและส่งออกมากที่สุดในยุคสงครามเย็น พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกา เอ็ม หกสิบ เอ สาม ได้รับการออกแบบมาเพื่อรักษาความเหนือกว่าบนสนามรบ และเป็นกำลังหลักให้กับกองกำลังนาโต้ด้วยรถถังที่มีความน่าเชื่อถือ อาวุธที่ทรงพลังและเกราะที่ทนทานแม้จะไม่ได้ทันสมัยเทียบเท่ารถถังโซเวียตรุ่นใหม่อย่าง ที เจ็ดสิบสอง ในด้านเกราะหรือรูปร่างที่ต่ำกว่า แต่ M หกสิบ เอ สาม ก็โดดเด่นด้วยความทนทานความเรียบง่ายและศักยภาพในการอัปเกรดทำให้ยังคงมีบทบาทสำคัญในหลายกองทัพทั่วโลก จุดกำเนิดของ M หกสิบ เอ สาม ย้อนกลับไปยังรถถัง เอ็ม หกสิบ รุ่นแรก ซึ่งถือเป็นกำลังหลักในช่วงสงครามเย็น และมีต้นแบบจาก เอ็ม สี่สิบแปด Patton เมื่อภัยคุกคามจากสหภาพโซเวียตทวีความรุนแรงขึ้น และเทคโนโลยีรถถังมีการพัฒนา สหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องยืดอายุการใช้งานของ เอ็ม หกสิบ โดยไม่ต้องเปลี่ยนไปใช้แพลตฟอร์มใหม่อย่าง เอ็ม หนึ่ง Abrams ซึ่งยังอยู่ในช่วงพัฒนานั่นจึงนำไปสู่การกำเนิดของ M หกสิบ เอ สาม ที่ยังคงใช้โครงสร้างตัวถังและป้อมปืนเดิมจาก เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง แต่ได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการรบอย่างเห็นได้ชัด หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญที่สุดของ M หกสิบ เอ สาม คือระบบควบคุมการยิงซึ่งรวมถึงคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน เครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์และระบบตรวจจับความร้อน Thermal Imaging ที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ระบบเลเซอร์วัดระยะเข้ามาแทนที่ระบบออปติคอของรุ่นก่อน ทำให้สามารถจับเป้าได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น การอัปเกรดนี้เพียงอย่างเดียวก็ทำให้ เอ็ม หกสิบ เอ สาม สามารถยิงเป้าหมายจากระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถือเป็นความสามารถสำคัญในสงครามรถถังขนาดใหญ่ที่เป็นไปได้ในยุคนั้น ปืนใหญ่หลักของรถถังคือปืนขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร แบบ เอ็ม หกสิบแปด ซึ่งเป็นเวอร์ชันอเมริกันของปืน แอล เจ็ด จากอังกฤษแม้ว่าจะใช้รุ่นเดียวกับใน เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง แต่เมื่อจับคู่กับระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการปรับปรุง ก็ทำให้สามารถทำลายเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น ปืนนี้สามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท เช่นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนต่อต้านบุคคลความหลากหลายนั้นทำให้ เอ็ม หกสิบ เอ สาม สามารถต่อสู้ได้กับทั้งรถถังของศัตรูและเป้าหมายที่เป็นสิ่งปลูกสร้าง หรือทหารราบปืนยังคงใช้การบรรจุแบบมือซึ่งแม้จะไม่รวดเร็วเท่าระบบบรรจุอัตโนมัติในรถถังโซเวียตบางรุ่น แต่ก็ลดความซับซ้อนทางกลไกและลดความเสี่ยงจากการขัดข้อง อาวุธรองของ เอ็ม หกสิบ เอ สาม ได้แก่ปืนกล เอ็ม สองร้อยสี่สิบ ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร แบบร่วมแกนกับปืนใหญ่หลักและปืนกลหนัก เอ็ม แปดสิบห้า ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมผู้บังคับการสำหรับยิงใส่เป้าหมายทางอากาศหรือกำลังพล นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สำหรับพลบรรจุปืนเพิ่มเติมได้อาวุธรองเหล่านี้ช่วยให้รถถังสามารถรับมือกับเป้าหมายที่ไม่ใช่ยานเกราะ และให้การยิงสนับสนุนกับกองกำลังภาคพื้นดินได้ดียิ่งขึ้น ในด้านเกราะ M หกสิบ เอ สาม ได้รับการปรับปรุงด้วยการเพิ่มความหนาของเกราะเหล็กกล้า และปรับแต่งภายในเพื่อลดความเสี่ยงจากการระเบิด แม้จะยังใช้เกราะเหล็กรีดร้อน อาร์ เอช เอ แทนที่จะเป็นเกราะคอมโพสิตแบบใหม่ที่ใช้ใน เอ็ม หนึ่ง Abrams แต่ก็ยังให้การป้องกันที่ดีในยุคนั้น โดยเฉพาะบริเวณด้านหน้าของป้อมปืนและลำตัว ที่ได้รับการเสริมเกราะเพิ่มเติม นอกจากนี้ยังมีการจัดเก็บกระสุนในกล่องเกราะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการระเบิดรุนแรงหากถูกเจาะ และระบบไฮดรอลิกในตัวรถก็ถูกเปลี่ยนเป็นของเหลวที่ไม่ติดไฟ เพื่อลดความเสี่ยงจากไฟไหม้ที่มักพบในรุ่นเก่า ในด้านการเคลื่อนที่ M หกสิบ เอ สาม ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล Continental เอ วี ดี เอส หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบถึงสอง แบบ วี สิบสอง เทอร์โบคู่ระบายความร้อนด้วยอากาศกำลัง เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าทำความเร็วได้ประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทำการประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร แม้จะไม่เร็วเท่ากับรถถังรุ่นใหม่ เช่น เอ็ม หนึ่ง Abrams หรือ Leopard สอง แต่ก็สามารถเคลื่อนที่ไปพร้อมกับหน่วยรบเครื่องยนต์กลไกได้ ระบบกันสะเทือนใช้แบบแท่งบิดพร้อมโช้คอัพซึ่งให้เสถียรภาพในการยิงขณะเคลื่อนที่และการเคลื่อนที่บนพื้นที่ขรุขระที่ดี ภายในตัวรถยังคงการจัดวางแบบลูกเรือสี่นายได้แก่ผู้บังคับการพลปืนพลบรรจุปืนและพลขับการออกแบบภายในของ M หกสิบ เอ สาม ค่อนข้างกว้างขวางเมื่อเทียบกับรถถังของโซเวียต ซึ่งมักมีขนาดเล็กกว่าเพื่อให้มีรูปร่างที่ต่ำ รถถังรุ่นนี้ยังติดตั้งระบบทำความร้อน และในรุ่นหลังๆก็มีระบบปรับอากาศช่วยให้พลประจำรถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพในสภาพอากาศร้อนจัดเช่นในทะเลทราย ในด้านประวัติการใช้งาน M หกสิบ เอ สาม มีประสบการณ์การปฏิบัติการที่กว้างขวาง แม้จะถูกถอดออกจากกองทัพบกสหรัฐในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ยังคงประจำการในกองกำลังสำรองและกองกำลังพิทักษ์แห่งชาติอีกหลายปี รถถังรุ่นนี้ถูกใช้งานโดยประเทศต่างๆ เช่น อียิปต์ ตุรกี ซาอุดีอาระเบีย กรีซ และไต้หวัน ทั้งจากการซื้อหรือรับความช่วยเหลือทางทหาร หลายประเทศยังใช้งานอยู่ในปัจจุบันโดยมีการอัปเกรดระบบต่างๆ เช่นเกราะเครื่องยนต์และแม้แต่ป้อมปืนใหม่ ในสงครามอ่าวเปอร์เซีย M หกสิบ เอ สาม ถูกใช้งานโดยกองกำลังพันธมิตรเช่นกองทัพซาอุดีอาระเบีย แม้จะไม่ทันสมัยเท่าอาบแรมหรือชอลเลนเจอร์ แต่ก็สามารถรับมือกับรถถังของอิรัก เช่น ที ห้าสิบห้า และ ที หกสิบสอง ได้อย่างมีประสิทธิภาพความสามารถในการยิงกลางคืนด้วยกล้องตรวจจับความร้อน ทำให้ได้เปรียบในการรบในยามค่ำคืน ศักยภาพในการอัปเกรดคือจุดแข็งที่สำคัญของ M หกสิบ เอ สาม หลายประเทศและบริษัทเอกชนได้พัฒนาแพ็กเกจการอัปเกรด เช่นการติดเกราะระเบิด เอรา เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ ระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัล และแม้แต่การติดป้อมปืนใหม่ตัวอย่าง เช่นโครงการซาบราของตุรกีและข้อเสนอ เอ็ม หกสิบ สองพัน ของอียิปต์ซึ่งทำให้รถถังรุ่นเก่าเหล่านี้กลับมามีศักยภาพในสมรภูมิอีกครั้ง ในด้านการซ่อมบำรุง M หกสิบ เอ สาม นั้นดูแลรักษาได้ง่ายระบบกลไกไม่ซับซ้อนเท่ารุ่นใหม่ ทำให้เหมาะสำหรับประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานทางทหารจำกัด อะไหล่ก็ยังหาได้ง่ายเนื่องจากมีการผลิตจำนวนมากทั่วโลก อีกทั้งยังมีคู่มือการฝึกอบรมที่พร้อมใช้งาน ทำให้ประเทศที่รับรถถังสามารถฝึกพลประจำรถได้อย่างรวดเร็ว M60A3 ยังเป็นสัญลักษณ์สำคัญในยุคสงครามเย็น เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์ป้องกันยุโรปตะวันตกจากการรุกรานของวอร์ซอแอร์พก รถถังเหล่านี้ถูกวางกำลังในยุโรป และเข้าร่วมการฝึกซ้อมทางทหารหลายครั้งเพื่อแสดงความแข็งแกร่งของนาโต แม้จะไม่ได้เข้าสู่การรบขนาดใหญ่ในยุโรป แต่ก็มีบทบาทสำคัญในการป้องปรามภัยคุกคาม ในด้านการฝึกฝน M หกสิบ เอ สาม มีบทบาทในการพัฒนาทักษะของพลประจำรถถัง ช่วยสร้างพื้นฐานด้านการยิงการประสานงานและการบังคับบัญชาซึ่งต่อยอดไปยังการใช้งานรถถังรุ่นใหม่ในอนาคต สำหรับทหารจำนวนมาก M หกสิบ เอ สาม คือรถถังคันแรกที่พวกเขาได้ปฏิบัติหน้าที่ และยังคงทิ้งความทรงจำในแง่ของความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ โดยสรุป M หกสิบ เอ สาม คือการพัฒนาที่สำคัญในประวัติศาสตร์รถถังของสหรัฐอเมริกา แม้จะไม่ได้มีชื่อเสียงเท่าเชอร์แมนหรือ เอ็ม หนึ่ง อาบแรมแต่ก็เป็นกำลังหลักในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อของเทคโนโลยีและยุทธศาสตร์ มันเป็นรถถังที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีสมัยใหม่กับโครงสร้างดั้งเดิมที่แข็งแกร่ง ด้วยความน่าเชื่อถือความสามารถในการอัปเกรดและค่าใช้จ่ายที่ต่ำทำให้ M หกสิบ เอ สาม ยังคงถูกใช้งานในสนามรบทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน เป็นหลักฐานแห่งวิศวกรรมที่ยอดเยี่ยม และความคุ้มค่าที่อยู่เหนือกาลเวลา